สวัสดีครับ พวกเราชาว TechBuild วันนี้ Boom TechBuild จะมาอธิบายว่า WordPress คืออะไรให้ทุกท่านได้ทราบกันนะครับ ใครที่สนใจในการสร้างเว็บไซต์สามารถติดตามเราได้ที่ Facebook TechBuild TH Instagram techbuild.thailand หรือ YouTube TechBuild Channel ครับ ก่อนอื่นขอถามก่อนว่า WordPress คืออะไรในมุมมองของทุกคนครับ อ๋อ ผมไม่น่าจะได้ยินฮะโอเคครับ WordPress เนี่ย คือโปรแกรมสร้างเว็บไซต์ซึ่งจะแบ่งได้ 2 แบบคือ wordpress.org เป็นที่ยอดนิยมในการสร้างเว็บไซต์ มีทั้ง Plugin และ Page Builder ช่วยให้ง่ายต่อการสร้างเว็บไซต์ และมีประสิทธิภาพมากขึ้น ส่วน wordpress.com เนี่ยครับเป็นบริการให้เช่า hosting เหมาะสำหรับสร้างเว็บไซต์ที่เป็นบล็อกบล็อกใช้ hosting ได้ฟรีถึง3 GB ครับ และ wordpress.org เนี่ยครับก็หน้าตาประมาณนี้ ก็ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ถัดมา Page Builder คืออะไร Page Builder เป็นโปรแกรมที่ช่วยให้เราสร้างเว็บไซต์อย่างง่ายดายโดยใช้การ drag and drop หรือจับวางนั่นเอง วิธีการก็คือเราสามารถจับวางรูปต่างๆ ลงไปในเว็บไซต์ได้อย่างง่ายดาย และเมื่อสร้างเว็บไซต์เสร็จ สิ่งที่เราจับวางก็จะเหมือนเว็บไซต์เลย และการใช้ Page Builder นี่แทบเราไม่ต้องใช้โค้ดเลยนะครับ มีแค่ใช้นิดหน่อยในบางจุดเท่านั้นเอง และที่สำคัญมันสามารถง่ายต่อการให้คนอื่นทำต่อได้ เพราะเราเห็นสิ่งที่เราเห็น กับสิ่งที่เว็บไซต์เป็นเหมือนกันเลยครับ ซึ่งหลักๆมีอยู่ 3 ตัวนะครับ ที่คนชอบนิยมใช้กันได้แก่ Elementor Divi และ Beaver ครับ ถัดมา Plugin คืออะไร Plugin เป็นโปรแกรมเสริมที่ช่วยให้เว็บไซต์คุณใช้ง่าย และมีประสิทธิภาพมากขึ้น ซึ่งมีทั้งแบบฟรีและเสียตังค์นะครับ วันนี้เราก็จะมาแนะนำ3 Plugin ยอดนิยมกัน อันแรกได้แก่ Contact Form 7 เป็น Plugin ที่ช่วยให้เราสร้างฟอร์มอย่างง่ายดาย รวมถึง WooCommerce เป็น Plugin ที่เราทำให้เราสร้าง e-commerce อย่างง่ายง่ายและ Smash เป็น Plugin ที่ช่วยทำให้เราสร้าง เว็บไซต์โหลดได้เร็วขึ้น ครับ สำหรับวันนี้ WordPress คืออะไรจาก TechBuild ก็มีเท่านี้ ใครที่มีคำถามหรือสนใจอะไรก็สามารถทักตามโซเชียลเราได้นะครับ วันนี้ Boom TechBuild ต้องขอลาพวกเราไปกันก่อนครับ ไว้พบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ